สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราจะมาทำปลาหมึกกันนะคะ จะทำปลาหมึกย่างค่ะวันนี้ เราทำปลาหมึกย่างเจ้าค่ะ เรามีปลาหมึกสองตัว กับปลาหนึ่งตัว จะเยอะไปเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่แค่ปลาหมึก เอาเคี่ยวปลาหมึกออกก่อน กิโลครึ่งค่ะ ประมาณกิโลครึ่งปลาหมึก โลครึ่ง เราจะมาทำปลาหมึกย่าง สวัสดีค่ะพี่น้อง เรากำลังจะลวกปลาหมึก เราจะลวกปลาหมึกแป๊บหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เราไม่ต้องเอาย่างสดแบบนี้นะ เราไม่ต้องย่างไปย่างสดๆ เราจะลวกแป๊บหนึ่งก่อนค่อยไปค่อยไปย่างเนาะ ลวกให้มันให้มันนี่ก็พอแล้วล่ะ ลวกให้มันเสียบไม้ง่ายนะนะพี่น้องค่ะ นี่ก็พอแล้วล่ะค่ะ ไม่ต้องให้มันสุกหรอกให้มันหดตัวแล้วก็เราก็เสียบไม้แล้วก็ ย่าง เดี๋ยวเราจะไปย่างอยู่นะพี่น้องเราไม่ต้องให้มันสุกหรอก นี่ค่ะให้มันให้เราให้เราหั่นง่ายอะไรง่ายก็พอพี่น้อง มันก็จะหั่น นี่ค่ะปลาหมึกเรา เราจะน็อกน้ำเย็นนะตามมาพี่น้องค่ะ แล้วก็ใช้แบบไม้กันสั่นตัวใหม่ นี่ค่ะ เราจะล้างเกลืออีกหน่อยหนึ่ง จะได้มันไม่จะได้หายคาว นี่ค่ะ สองตัว เราจะทำการหั่นเสียบไม้ก่อนนะพี่น้องนะ พริกหม่าล่าสูตรสองสาวไทยใหญ่เองนะคะ พริกหม่าล่าค่ะ แกงชาบูชาบูชาบูเราพริกหม่าล่าเราค่ะ น้ำพริกหม่าล่านะคะ ใครอยากได้เราจะ ใครอยากได้ก็บอกด้วยนะ เดี๋ยวเราจะขายครึ่งกิโลสองร้อยค่ะ น้ำพริกหม่าล่า ครึ่งกิโลสองร้อยคนนะคะ ใครอยากได้บอกด้วย ครึ่งกิโลก็เยอะเนาะ สองร้อยคนนี่ถูกนะ ครึ่งกิโลเนี่ย ครึ่งกิโลมีห้าร้อยกรัมเนาะ สี่ร้อยกรัมสองร้อยค่ะสี่ร้อยกรัมสองร้อยพริกหม่าล่า นะคะใครอยากได้ติดต่อสาวไทยใหญ่ในสวีเดนด้วยนะคะเราจะลงช่อง YouTube ของเราค่ะสาวไทยใหญ่ในสวีเดนนะคะ สวยและรวยมาก ไม่มีอะไร นี่ค่ะพริกหม่าล่านะคะพี่น้องแซ่บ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 เผ็ดเผ็ดถึงเม็ด กระทรวงการคลังต่างประเทศเลยแหละ เผ็ดมากค่ะถึงนรกและสวรรค์เลยแหละความเผ็ดของนาง พริกหม่าล่านะคะ นี่ค่ะ สูตรของสูตรของเมืองจีนโดยตรงค่ะ ครึ่งกิโลสองร้อย ก็เยอะอยู่นะ ก็แพงไม่แพงหรอก นี่ค่ะ